โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้คุยโทรศัพท์กับเซเลนสกี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุยอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็น้อยกว่าปูตินนะคะ ปูตินคุยกันไปชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงครึ่งเกือบๆจะ 2 ชั่วโมงนะคะ ทรัมป์ก็เลยบอกเซเลนสกี้ว่าอยากให้โรงไฟฟ้ารอดปลอดภัยไหมล่ะ เพราะว่ามีข้อเสนอทรัมป์กับปูตินยกหูหากันว่าให้หยุดพัก 30 วัน โดยที่จะหยุดพักที่โรงไฟฟ้าแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะ ทรัมป์ก็เลยบอกว่าโอนโรงไฟฟ้าของกี้เนี่ยมาให้เป็นของทรัมป์สิ รับรองนะคะ รัสเซียไม่กล้าหย่อนแน่นอนค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอานักการทูตไปคุยนะคะ เอาพ่อค้าไปคุยค่ะ รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าหัวใจการทูตเนี่ยก็คือผลประโยชน์อยู่แล้วนะคะ ให้ทรัมป์ไปคุยเนี่ยรับรองค่ะนะคะ เรียบร้อยแน่นอน ก็ไหนบอกว่าทางด้านของ เป็นของสหรัฐแล้วเนี่ยจะรอดปลอดภัยจริงหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานนี้กี้เองก็ให้ลูกน้องไปหย่อนที่เชฟรอนของสหรัฐในรัสเซียด้วยนะคะ ก็ยังเพียงผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทรัมป์ยกหูคุยกับปูตินนะคะ ก็เป็นเรื่องฮาๆที่เกิดขึ้นและการทำก็คือจะกินรวบนะคะ เหมืองก็จะเอาค่ะ ไฟฟ้าก็จะเอานะคะ น้ำมันก๊าซก็จะเอาค่ะ ก็ลงทุนไปเยอะนะคะ สมัยไบเดนค่ะ ขอคืนบ้างก็ยังดีนะคะ เพราะว่าก็ยังต้องแบกกี้ต่อหลังจากนี้อีกไม่รู้เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ปิดจ็อบแล้วเนี่ยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ ก็วันสองวันนี้แล้วนะคะ คนของสหรัฐกับรัสเซียก็จะไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งที่ซาอุค่ะ จะไปคุยกันถึง รายละเอียด detail ลงลึกจริงๆแล้วที่เขาเรียกกันว่าคุยกันด้านเทคนิคนะคะ ในการที่จะหยุดพัก 30 วันตามที่ปูตินกับทรัมป์คุยกันไว้นะคะ ก็จะไปลงมือปฏิบัติจริงๆค่ะ แล้วก็ผู้ช่วยของทรัมป์ออกมาพูดแล้วนะคะว่าจะปิดจ็อบอย่างถาวรที่ซาอุนะคะ ในอีกไม่เกิน 2 ถึง 3 สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วค่ะ ก็จริงจังนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ แล้วก็ปูตินเองก็เตรียมใช้ฮอกกี้นะคะ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียด้วยค่ะ รัสเซียเองก็มีฮอกกี้เนาะ จีนก็มีปิงปองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมือหนึ่งของโลกเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงทั้งคู่ผสมเนี่ยก็เป็นของจีนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีกีฬานะคะ เป็นตัวเชื่อมที่ดีเลยละค่ะ ก็เดี๋ยวรอกันต่อนะคะ แล้วก็ทรัมป์กับปูตินเนี่ยคงจะได้พบกันตัวเป็นๆ แล้วก็จะมีการยกหูหากันอีกนะคะ แล้วก็ส่งทีมไปที่ซาอุก่อนในวันสองวันนี้ ก่อนที่จะปิดจ็อบให้ได้อย่างถาวรในอีกไม่เกิน 3 สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วล่ะค่ะ ก็งานนี้คงไม่มีถอยนะคะ ถึงแม้ว่ารัสเซียจะเจอแบบยั่วๆก็ตามนะคะ ก็คงเดินหน้าต่อค่ะ เพราะว่า สิ่งสำคัญที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมีอีกมากนะคะ ส่วนทางตะวันตกมุกเดิมเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ไม่ต้องการที่จะให้การงานครั้งนี้ได้ปิดจ็อบลงนะคะ ก็เดินหน้าเต็มสูบค่ะสำหรับยุโรปนะคะ ที่จะไม่ยอมให้ปิดจ็อบค่ะ ก็เป็นเรื่องของยุโรปเนาะ เพราะการตัดสินใจที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สหรัฐนะคะ อยู่ที่รัสเซียอยู่ที่ปูตินเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเองก็สามารถเดินหน้าหน้างานด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ หากทรัมป์มาช่วยในการปิดจ็อบก็ถือว่าเป็นกำไรก็แล้วกันค่ะ ก็ทรัมป์เองก็ยังส่งความช่วยเหลือไปให้ยูเครนนะคะ ก็อาจจะต้องส่งค่ะ เป็นข้อแลกเปลี่ยนในการที่ให้เซเลนสกี้ยอมถอยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการช่วย ป้องทางด้านของรัสเซียนะคะ จากทางเข้าไป ในบ้านกี้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลที่สำคัญเป็นแนวทางหลักแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางนั่นก็คือต้องการที่จะปิดจ็อบครั้งนี้ให้ได้ค่ะ แล้วก็ยูเครนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่เรื่องที่สำคัญมากๆกว่าเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนั่นเองค่ะสำหรับผู้ช่วยทรัมป์นะคะ คนนี้นะคะ เขาเองก็เป็นนักอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ได้เป็นนักการทูตไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานทางด้านการทูตเลยนะคะ แต่ทั่วโลกก็ชื่นชมเขาว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะในสายงานนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดีลครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาแต่อย่างใดนะคะ อยู่ที่ใจแล้วก็ความสามารถล้วนๆ เพราะคนที่เรียนมาเป๊ะแต่ทำงานแล้วแป๊กเนี่ยก็เยอะแยะถมไปนะคะ